หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพพระเดชพระคุณหลวงตานะครับออกรับบิณฑบาตนะครับจากญาติโยมชาวบ้านบ่อชะเนงโพนแพงแสนสุขนะครับบุญเบิกบ้านนะครับ ปีนี้ทวยเทพเทวดาอนุโมทนามาตั้งแต่โน้นนะครับ ไม่รู้ว่าตีหนึ่งหรือตีสองหรือตีสามนะครับ โปรยฟ้าฟ้าฝนชลทานะครับลงมาให้ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะครับเป็นบุญพิเศษของญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนะครับ เด้อฝนตกลงมาครั้งแรกในปีนี้นะครับ คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ เด้อร่วมกันบิณฑบาตนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา เมตตานะครับเป็นประมุขประธานนะครับรองลงไปก็เป็น หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทหลวงพ่อสนั่นนะครับพระอาจารย์มหาวิเชียรนะครับครูบาอาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ นะครับ <laughs> บางส่วนยังอยู่ในวัดอยู่นะครับ สายบิณฑบาตยาวนะครับวันนี้นะ ครับผม จะเอานี่นะ จะเอาตัวนี้เป็นตัวเก็บอันออกจากบาทเพิ่นเพราะว่าบ่ได้เตรียมไว้นะ <laughs> นะครับวันนี้นะครับนำบาตรมาพอดีนะครับห้ามเฮ็ดฟ้าบาตรหลุดเด้อ <laughs> นะครับทวยเทพเทวดานะครับอนุโมทนา โปรยฟ้าฝนลงมานะครับมีแต่ฝนนะครับฟ้าไม่มีนะครับครั้งแรก ในรอบปีนี้นะครับ นะครับก็ไม่คิดว่าจะมีฝนตกในช่วงนี้นะครับ เดือนมกราคมนะครับ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ ถ้าไม่มองกล้องจะเห็นแต่ใบหู <laughs> เอาจริงเลยเด้อนี่เด้อ หันหน้ามาเบิ่งกล้องให้แหน่เด้อจังสิเห็นเจ้าของ ว้าย <laughs> โอ้ญาติโยมหลายอยู่ทั้งพี่ตัวนี้ โอ้ย <laughs> มือกล้องดิส้นมือกล้องเด้อบัดนี้ นู่นนะครับสายต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายยังอยู่ในวัดบ่อชะเนงอยู่นะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเขาบ่อกับวัดบ่อชะเนงนะครับ ร่วมกันบิณฑบาตนะครับบุญเบิกบ้านนะครับเมื่อคืนทวยเทพเทวดานะครับอนุโมทนามีแต่ฝนนะครับฟ้ายังไม่มานะครับ ส่งฝนมาก่อนนะครับ สายยาวเลยนะครับเนี่ยอย่าลืมหันหน้ามาดูกล้องเด้อจะได้เห็นหน้าชัดๆ นะครับต้นสายยังอยู่ในวัดอยู่นะครับแต่ว่าปลายสายเอาปลายสายยังอยู่ในวัดอยู่นะครับต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตานำพาคณะสงฆ์นะครับของวัดบ้านเกาโบ ออกรับบิณฑบาตนะครับจากสายทานศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านบ่อชะนิงนะครับโพนแพงแสนสุขจะลืมหันหน้ามาดูกล้องเด้อจะได้เห็นหน้าตัวเองนะครับ ถ้าไม่หันหน้ามาจะได้เห็นแต่ใบหูนะ สายยาวเลยนะครับ ปีละครั้งนะครับบุญเบิกบ้าน บ้านบ่อชะนิงนะครับ เริ่มแรกด้วยบ้านพลแพงนะครับแล้วก็มาบ่อชะนิงสุดท้ายเป็นบ้านแสนสุขนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะครับบ้านแสนสุขนะครับปกติเดือนมีนานู่นนะครับ แต่ปีนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพเก็บภาพประวัติศาสตร์ไว้ปีละครั้งนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเขาบอกับวัดบ่อชะนิงนะครับมาบิณฑบาตร่วมกันนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา เมตตาเป็นประมุขประธานนะครับหันหน้ามาตั้งกล้องหน่อยเด้อจะได้เห็นหน้าตัวเองชัดเจน โยมเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีที่ผ่านมาถ่ายใกล้ๆปีนี้ถ่ายไกลๆนะครับ อย่าลืมหันหน้ามาดูกล้องเด้อจะได้เห็นหน้าเด้อ ญาติโยมทั้งบ่อชะนิงพูนแพงแสนสุขนะครับมารวม บุญร่วมกุศลใส่บาตรบุญเบิกบ้านนะครับบ้านบ่อชะนิงนะครับเมื่อคืนทวยเทพเทวดานะครับ อนุโมทนาฟ้าฝนชลธาตกลงมาทรงแต่ฝนนะครับฟ้ายังไม่มานะครับ ลมก็ยังไม่มานะครับ เด้อไม่รู้ว่าตกเวลาไหนนะครับ ได้ยินแต่เสียง สายฝนกระทบสังกะสีนะครับแต่ไม่รู้ว่าตกช่วงไหนนะครับนอนต่อเลยนะครับ เด้อนะครับเป็นครั้งแรกในรอบปีนะครับที่ฟ้าฝนชลทาตกลงมานะครับคงจะมาอนุโมทนาบุญกับญาติโยมบ้านบ่อชะเนงนี้นะครับ เด้อนะครับ ยังอิ่มใจกับญาติโยมนะครับคงจะมีบุญมากนะครับทำให้ฟ้าฝนชลทาตกลงมาเป็นครั้งแรกนะครับ วันสวดมนต์วันแรกก็ไม่ตกนะครับวันที่สองก็ไม่ตกนะครับจนถึงวันสุดท้ายนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาร่วมบิณฑบาตพร้อมกับคณะสงฆ์วัดบ่อชะเนงนะครับ อย่าลืมหันหน้ามาดูกล้องเด้อจะได้เห็นหน้าตัวเองเด้อ
ยืนซะไม่ยังโต เดี๋ยวตัว มันอีก
ยังเหลือยาวอยู่นะครับสายยาวอยู่นะครับ เด้อนะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ใครมาใส่บาตรขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ
อาจารย์
ยัง อย่าลืมหันหน้ามาดูกล้องเด้อจะได้เห็นหน้าตัวเองเด้อ ถ้าไม่หันหน้ามาจะเห็นแต่ ยัง นี่นะครับชาวบ้านแสนสุขก็มานะครับ บ่อชะเนงโพนแพงแสนสูงนะครับเมื่อคืนนะครับทวยเทพเทวดาอนุโมทนานะครับนำฟ้าฝนชลทานะครับตกลงมาแต่ไม่รู้ว่าลงเวลาไหนนะครับได้ยินแต่เสียง สายฝนกระทบสังกะสีนะครับถามบางคนก็ว่าตีหนึ่งบางคนก็ว่าตีสองนะครับ เด้อ
ความอุดมสมบูรณ์ความสะดวกสบายในการประกอบ บุญประกอบกุศล
ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับเนี่ย
บุคลากรผู้ ผู้ที่ไป รับ ของที่มันครูบาอาจารย์ไปรับบาตรจากพี่จากน้องเป็น หาเบิ่งหมอเบิ่งหยังไป ทายไปเกียนออกน้ำนะครับเพราะว่า
ต้นสายอยู่นี้นะครับแต่ปลายสายอยู่ไกลๆโน่นนะครับ
ว่าพระเดชพระคุณหลวงตา บิณฑบาตมาพอดีไปเบิ่งในได้แจ็คเลย
เด้อนนนะครับ
ไปเอา อ่าหมอเอายังไปเอา อันนี้ออกจากบาตรให้เบิ่งในต้องคุณกระดาษ อืม ตัวสิวัดพระเดชพระคุณหลวงตา บ่หอดง่ายๆปานนี้เด้ เป็นหนัก
เสียงเจ้าเขาในวิดีโอบัดเด้อ สามปีก็บ่จางเนี่ยนี่ แม่ครัวนี้ถ่ายแต่ด้านหลังนะครับ โอ้ยังหลายอยู่ตัวนี้ เด้อนะครับใครอยากเข้ากล้องให้หันหน้ามานะครับจะได้เห็นหน้านะครับ นี่นะครับญาติโยมนะครับ
ในช่วงนี้
ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับไม่รู้จะถ่ายฝั่งไหนกันเนี่ยนะครับเนี่ย
กับ มีคุณ คุณแม่ชีปูคุณแม่ชีหมวย คุณแม่ชีอ้วน
ขันติส้นระบอกในเด้อ
นะครับมารวม ทำบุญในกองผ้าป่าเพื่อสมทบทุนสร้าง
ฝั่งเสื้อขาวและฝั่งเสื้อลายนะครับ
ร่องน้ำในวัดบ่อชะเนง คุณแม่ชีปู หนึ่งร้อยบาทคุณแม่แม่ชีอ้วนหนึ่งร้อยบาท คุณแม่ชีหมวย
หันหน้ามาดูกล้องเดี๋ยวจะได้เข้ากล้องเด้อ
ยี่สิบบาทสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายอยู่นู้นนะครับ นะครับ อยู่ใกล้ๆนู่นนะครับ เด้อ วันนี้ทวยเทพเทวดานะครับอนุโมทนา นะครับตกลงมานะครับประมาณตีสองหรือตีสามนี่นะครับ ฝนตกลงมานะครับ อนุโมทนาญาติโยมชาวบ้านบ่อชะเนงนะครับ นะครับ หันหลังเดินอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเขาโป้งได้ใส่บาตรบ่ละนี่ หืม <laughs> บ่ได้มีเลยที เด้อนะครับกำลังจะสุดสายแล้วนะครับเนี่ย หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเกาบอนะครับ ปกติจะอยู่บนหอแก้วนู่นนะครับเนี่ย <laughs> หัวหน้าคณะช่างนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับทำงานก่อสร้าง ที่หอแก้ววัดบ้านเกาบอนะครับวันนี้ นะครับหยุดก่อสร้างก่อนนะครับ ช่วงเช้านะครับ โอ้สายยาวเลยนะครับเนี่ยปลายสายยังอยู่นู่นนะครับใครอยากถูกหวยก็ให้นับครูบาอาจารย์นะครับ จำนวนเท่าไหร่หวยก็จะออกงวดเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะออกงวดไหนนี่ยังไม่แน่นะครับ <laughs> เปรียญธรรมเก้าประโยคของวัดบ้านเกาบอนะครับรูปแรกนะครับอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเจ้าพ่อน้ำปะนะนะครับเนี่ย ว่าที่มหานะครับ
หลวงปู่สนั่นยังเขาว่าในงานเห็นพระป่ากระรวมทำบุญ
พระอาจารย์อนุรักษ์ธรรมคเวสโกนะครับกำลังคำวดอยู่นะครับตอนนี้
กองพระป่า เพื่อสร้างห้องน้ำวัดบ่อชะเนงเป็นจำนวนยี่สิบบาทสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
อาจารย์ชาตรีชนะสโพนะครับหัวหน้าแผนกเครื่องเสียงนะครับแต่ที่วิหารเสียแล้วนะครับไป หนึ่งเครื่องนะครับตอนนี้
สำหรับ สำหรับพี่น้องผู้ ใส่บาตรแล้วนะครับ
นู่นนะครับ
อยู่ทางพูนคาดว่าคือสิแล้ว
สายยาว ลืมนะครับลืมบอกไปว่าบ้านบ่อชะเนงนะครับเป็นถิ่นฐานบ้านเกิดของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับวัดถ้ำคงเพนนะครับ
ด้านหลังๆก็จังคอย ทยอยเข้ามา พวก สำหรับลูกหลานผู้เป็นคนหนุ่ม
เด้อนะครับ มีแต่ลูกหลานหลวงปู่ขาวทั้งนั้นนะครับอยู่ด้วยกันนี่นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตา
ผู้เป็นคนหนุ่มผู้มีกำลังวังชาก็จัง ซอยกันรับเรียง
มาเผยแผ่นะครับ
ภัตตาหาร
นำหลังจากออกบวชนะครับก็ ไปประพฤติปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่นนะครับจากนั้นก็นำพาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเผยแผ่นะครับเขตอำเภอหัวตะพานนะครับ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะครับให้พระพุทธศาสนานะครับพระเจ้าพระสงฆ์นะครับดำรงอยู่เยอะนะครับ เฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะนีนี่เกือบสองร้อยรูปด้วยกันนะครับ เด้อนะครับต้นสายเข้าไปด้านในแล้วแต่ปลายสายยังอยู่โน่นนะครับไกลๆ
คือหลายคือบ่หน่อยบ่หลาย
โน่นนะครับ
มาก หน่อยมาหลายพระเดชพระคุณ พระเดชพระคุณหลวง
เด้อนะครับ
หลวงพ่อเจ้าคุณนี่น่าจะ ประมาณคุณน่าจะสิมาเนาะแม่นบ่
ไปหาหม่องตั้งซะ นะครับผ้าสีเข้มๆนี่จะเป็นวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผ้าสีจางๆลงมาเป็นวัดบ่อชะนิงนะครับ เด้อ หลวงปู่ดวงสุมโนนะครับเนี่ย เด้อนะครับ อุปถากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับหลวงพี่แดดนะครับเนี่ย
โอ้ยสวัสดีครับท่านทองอินนอแก้ว นี่ผู้ ผู้ที่มีจิตใจให้กับประชาชน
โอ้สายยาวนะครับยังเหลืออยู่ไกลๆอยู่โน่นนะครับ
บ่ได้เอิ้น บ่ได้เชิญ
หลังจากครูบาอาจารย์
ผมหาเบอร์โทรบ่ได้เขียนเบอร์โทรใส่หลังให้ผมเลยเด้อบาดผมจะได้จื้อได้
บิณฑบาตแล้วก็จะเป็นน้องสามเณรนะครับอยู่ไกลๆโน่นนะครับ
ย่ามจะ พ่อท่านทองอินเบิ่งทางหลังเจ้าของปั๊บโลดโอ้นี่เบอร์โทรเราก็ วนอยากเชิญท่านทองอินอยู่แต่ว่าบ่มีเบอร์โทรขออภัยนะครับ ขออภัยนั่นเพิ่นมาเพิ่นสิทำบุญซะเด้ อันวนอยากโทรหาเพิ่นก็ย้อนอยากให้เพิ่นมาร่วมทำบุญนี่ล่ะ <laughs> อ่า โอ้ยขออภัยครับกำลังอมอยู่ ครับ ท่านสจทองอินนอแก้วครับร่วมทำบุญ สร้างกอง ผ้าป่าเพื่อสมทบทุนสร้างร่องน้ำในวัดบ้านบ่อสะเนงเป็นจำนวนเงิน ห้าร้อยบาทสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ สมัยนี้เป็นสจ นะครับ สมัยหน้า
เป็นสสบ่บัด
ให้ได้เป็นนายกอบจ อ่าครับหรือจะย่านอยู่บ่ยากโอ้ย่านยากว่าอยู่ว่า บ่ยากบ่ย่านยากกว่าท่านทองอินผมรู้จักอยู่ว่าเป็นนักสู้ เป็นผู้ที่มี หัวใจให้กับประชาชน โดยเฉพาะชุมชนของ ทั้ง บ่อสะเนงพ้นแท่งแสนสุขท่าน ทองอินเป็นผู้มาดูแล หลายเรื่องนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องการพัฒนา บ่ว่าสิการ
นับบ่ครบบ่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอุปถัมภ์ประถากทั้งวัดว่าอารามทั้งวัดบ้านเก่าบ่อเนี่ยเห็นท่านทองอินอยู่เป็นประจำประจำ แต่ว่าขออภัยบ่ได้เบอร์โทรเพิ่น จักเถื่อ <laughs> ขาดนิดเดียว แต่ว่ามื้อนี้ก็ดีใจที่ท่านเข้ามาร่วมนะครับเป็นผู้ ให้ความสำคัญ กับชุมชน กับบ้านกับเมือง ช่วงเพิ่นหาเสียงเพิ่นก็ว่าผมจะเป็นผู้ มารับ ปัญหา จากพี่จากน้องเพื่อนำเข้าไปแก้ไข แต่ว่าจนฮอดมื้อนี้บ่คันมีผู้ให้ว่าโอ้มีปัญหาอันนั้นอันนี้เด้อไปแก้ไขให้นำแน่บ่คันมีผู้ว่าจักเทื่อว่าซั่น ถามเพิ่น <laughs> เป็นผู้นำปัญหาเพื่อ จะ พิจารณาแก้ไขนะครับผู้ที่มีความตั้งใจในการ ทำงาน
พระอาจารย์อภิชาตินะครับเนี่ย
คือท่านสจนะครับ โอ้ พี่น้องใส่บาตรยังพอได้เทิง คุณหลักเพื่อจะได้สันประมาณเกือบสามมุก
ยังเหลือสายไกลอยู่นะครับ หลังจากครูบาอาจารย์แล้วก็จะเป็นน้องสมณเณรนะครับเนี่ย
เพื่อสิเขามาประตู
เด้อตรงนี้เป็นภัตตาหารนะครับที่เตรียมจะถวายนะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับของญาติโยมบ้านบ่อชะเนงบ้านพลแพงแล้วก็บ้านแสนสุขนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับเมื่อคืนทวยเทพเทวดาอนุโมทนามานะครับโปรย ฟ้าฝนชนทาลงมานะครับแต่มาแต่ฝนก่อนนะครับฟ้าคงจะตามมาที่หลังนะครับ
โต๊ะยาวๆนี่ทั้งสำหรับ
เด้อ
เป็นที่
เป็นน้องสามเณรของวัดบ่อชะเนงนะครับ
จัด ภัตตาหารทั้งแม่ชีนั่นบ่เนาะ
ผ้าสีจางๆนี่เป็นวัดบ่อชะเนงนะครับสีพระราชทานนะครับ
ทั้งครูบาอาจารย์ โต๊ะทั้งพี่เนาะ
ส่วนผ้าสีกรักสีเข้มนะครับเป็นครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเกาบอนะครับ เด้อญาติโยมหลังจากใส่บาตรเรียบร้อยนะครับก็จะเดินมารวมกันนะครับตรงนี้นะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษของญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดบ่อชะเนง วัดบ้านเกาบอนะครับญาติโยมบ้านบ่อชะเนงบ้านพูนแพงบ้านแสนสุขนะครับ
จัดครูบาอาจารย์นั่งทางทางสามเณรนั่งเสนอบัด
เด้อเป็นถิ่นฐานบุรพาจารย์นะครับของบ้านเกิดของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับบ้านบ่อชะเนงนี้นะครับ
ทางสามเณร
เด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาวางหลักฐานไว้นะครับ
สามเณรอีกครูบาอาจารย์
ก็เลยมีพระเจ้าพระสงฆ์นะครับแม่ขาวแม่ชีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ
ข้างใน ข้างในเต็ม ข้างในเต็มครับนิมนต์
ทั้งวัดบ้านเก่าบอและวัดบ่อชะเนงนี่เกือบสองร้อย
โต๊ะ สามเณรตั้งโต๊ะเพิ่ม
กว่าชีวิตด้วยกันนะครับเฉพาะพระก็เกือบสองร้อยรูปนะครับ
นิมนต์ รอเพราะว่า เนื่องจากสถานที่
เด้อใกล้จะสุดแล้วนะครับเหลือไม่กี่รูปนะครับนี่เป็นน้องสมณเณรนะครับวัดบ่อชะเนงนี้นะครับ
เนื่องจากสถานที่จัด ส่วนหนึ่งคือพี่น้องมารวมตักบาตรนะครับสถานที่บ่คันพ่อกันนิมนต์
สาธุสาธุสาธุ ญาติโยมใส่บาตรแล้วก็จะเข้ามาด้านในนะครับเนี่ย
ยืนรอแป๊บหนึ่ง โต๊ะสีว่างสองโต๊ะนิมนต์นั่งได้เลยนะครับ นิมนต์นิมนต์นั่งก่อน
น้องเณรรูปสุดท้ายนะครับเนี่ย
รอท่าให้ทาง ผู้
ไม่รู้จะหันไปทางซ้ายทางขวานะครับ
ร่วมตักบาตร ตักบาตรแล้วเรียบร้อยแล้วก่อนจึงถึงยับพื้นที่ออกให้พื้นยับพื้นที่ได้จึงจะได้กางโต๊ะนะครับ
เด้อ
พอเมื่อคืนก็ดีใจนะพี่น้องๆฝนตกโอ้ยใจมันดีครับ แต่ฝนตกแห้งกว่านี้จักหน่อยของไข่ เบาๆกับบ่รู้เนี่ยมัน
ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ